กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้จัดสวนครับ แต่ว่าก็จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเพื่อว่าจะไปติดตามกับหลวงพี่เนาะครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยบอกบอกถูกทั้งอำเภอครับช่วงที่ว่ากฐิน มีการทอดกฐินนั่นไปวัดใดเพิ่นกาไปทอดกฐินกะ จะบอกชาวบ้านอย่างสินะครับท่านผู้ชมถูกมาอยู่เรื่อยๆถูกกันหลายบ้านครับผมเนาะวันนี้พอเที่ยงก็ได้พาท่านผู้ชมไปติดตามกับหลวงพี่ครับผมหลวงพี่ไปฟังเบิ่งครับว่างวดนี่ของเพิ่นอาจจะได้ตัวเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องก็ได้ได้ครับก็บ่แน่เนาะไปครับว่าหลายยายห่างไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันกับเอมินของเฮาไฟจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือช่องสาวบ้านหน้านุ่มสวีเดนครับผมไปฟังบ่หลวงพี่ให้เด็ดๆตัวใดกันแน่งวดนี้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปพ่อๆก็ช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้เดินทางมาวัดหลวงพี่มีเส้นเนาะพี่น้องเนาะได้มาเฮ็ดบุญมื้อนี้ว่าอ่าพาน้องมาเฮ็ดบุญค่ะมาถวายอาหารเพลแล้วก็สินำเงินมาซอยสร้างกำแพงเนาะพี่น้องเนาะก็ยังย้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะสร้างองค์ปู่พญานาคอยู่เบื้องหน้าของสาวบ้านนานี่ก็คือที่เก็บอ่าเป็นอ่าที่เก็บอัฐิของเจ้าอาวาสองค์กรเนาะค่ะหลวงคือหลวงพ่อเงินเนาะพี่น้องเนาะกะกะสิเริ่มสร้างจ้ะสิผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกะสิมีหมายเลขเบอร์โทรให้โทรหาหลวงพี่มีเส้นโดยตรงเนาะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดอยากสร้างองค์ปู่พญานาคนำกันเนาะค่ะเป็นองค์ปู่หาเศียรพี่น้องอ้อมอ้อมเอ่อเจดีย์เก็บอัฐิเจ้าอาวาสองค์กรก็คือหลวงพ่อเงินนั่นแหละค่ะกะกระบอกบุญมาเป็นกระบอกเสียงอีกน้อยๆอย่างหนึ่งค่ะแฟนช่องพี่น้อง เอฟ ซี ก็หลายต่อหลายคนสาบานาสาบานาตามเลขหลวงพี่มีเส้นเห็นนำเด้อว่าซั่นว่ามื้อนี้สาบานาได้เลิกงามยามยินมาตามให้แล้วค่ะก็ยากค่ะแล่นสวกซ้ายสวกขวาจักยางยากหลายก็เลยบ่ได้มานำมาตามนะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้เป็นฤกษ์สันวันดีแล้วค่ะสิพาไปตามตัวเลขกับหลวงพี่มีเส้นว่าหลวงพี่มีเส้นมักเลขตัวใดเป็นจังใดแน่ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะก็สิเริ่มเฮ็ดสิเริ่มสร้างองค์ปู่ยามใดนะคะมีทุนยังจังซี่นะคะเดี๋ยวเราสิมาตามติดตัวเลขจากหลวงพี่มีเส้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะคืนนี้ก็ฝันวันพระตัวจ้ะ
ฝัน แม่นฝันเมื่อคืนแต่แต่แต่บ่แม่นช่วงที่แจ้งฝันประมาณตีตีหนึ่งตีสองนี่แหละเพราะว่า
อืม
ไอ้ตัวน้อยมันฝันหลายตัวน้อยมันก็ไปเลียหน้าพอดี <laughs> ก็เลยสะดุ้งตื่น
โอ้ อืม
ฝันว่าผึ้งมาบินเต็มเลยปกติฝันเห็นผึ้งอะไรยังกี่ย้านแต่เมื่อคืนนี่บ่ย้านแบบมีความสุขไหม
อืม
ฝันแบบว่าผึ้งมาบินโตก็งามเด้ผึ้งนี่งามงามงามแบบบ่ได้ย้านผึ้งบ่ได้ย้านแล้วผึ้งก็บ่บ่มีมาตอดบ่มีมาหยัง
บ่มี
มาบินอ้อมเต็มซื่อๆอ้อมให้เห็นอ้อมโตเจ้าของซื่อน่ะ
อื
บินอ้อมอะเขาเจ้าของก็บ่ย้านปกติเห็นพวกนี้สิย้านแม่นบ่
ม จ้า
ไอ้ อันนี้แบบว่า มักเลยน่ะมักมักแล้วก็ยืนเบิ่งว่าเอ๊ะมันคือไม้จังซี่มันคืองามแท้ มีความสุขแหม
อืม อืม
มีความสุขไปเลยแบบมันก็บินหลายเนาะแล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้
เป็น เป็นความฝันที่มีความสุข
มัน แม่นเป็นความฝันที่มีความสุข
อืม
บ่ได้ย้านบ่ได้รู้สึกย้านบ่ได้รู้สึกหยังมักพร้อมมักแล้วก็ยืนเบิ่งมันก็บินอ้อมเต็ม
มันสิมีโชค
เขาว่า แม่นเขาว่า สิได้โชค
สิได้โชค
แม่น
มันมีตัวเลขว่าจะได้เพิงนะ
สิได้โชค อาตมามักแหม แต่ แต่เลข เลขเลขที่มักในความฝันนี่ก็คือ มีอยู่ตัวเดียวคือหนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งเจ็ดนี่นะเนาะจ้ะ
ผึ้งหนึ่งเจ็ด
จ้ะแม่นมีตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวตัวเดียวโคโลเลย
ที่มัก มักมักมักในความฝันจ้ะแม่น
อืม
ในความฝันมักเนี่ย
เจ็ดเจ็ด
ก็คือหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
หนึ่งเจ็ดตัวเดียว
จ้ะ ความฝันเนี่ยอันนี้เลขเลขความฝัน
จ้าเลขความฝันแต่ว่าเลขอันที่เขียนไว้นี่มีความรู้สึกมัก
แม่น นั่นแหละคือตัวนี้ล่ะจ้ะ
อื
แต่แต่จะซื้อได้บ่
ม มันสิซื้อได้บ่เนาะแต่ในความรู้สึกนี่หลวงพี่นี่ถ้าเลขออกปุ๊บเพิ่นสิเขียนไว้ปุ๊บขึ้นกระดานปั๊บจ้าแต่ว่าสาวนาบ่ว่างสิมาไทยซื้อค่ะแต่มัน
แม่นจ้ะ
จังใดมันคือตรงกับเลขดังเขาแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ก็ งวดว่าหันก็ได้ได้ก้อนเลขที่ออกอีกเด้
อืม
ที่ว่าสองหกสามหกนั่นนะก็สามหกนะ
จ้าจ้า
ก็ที่ที่บอกบอกไปอยู่นั่นว่า
หลุดเนาะ หลุด
เลขตัวนี้ได้ได้แต่ก่อนก่อนเลขสิออกแล้วได้แต่ก่อนก่อน
ก่อนเลขสิออกได้ไปต่องวดอีกงวดหนึ่งอืม
แม่น แม่นจ้ะ ผิดแต้มเดียวสามตัวก็ผิดแต้มเดียวโอ้
เสียดายเนาะ อืม
โยมในบาทก็เสียดายจนว่า
เด้อ นี่ตัดเอาเก้าเจ็ดศูนย์นี่ก็ให้ตัดเอาเป็นบ่จ้า
แม่นจ้ะ
อืม ตัดสามกับนี่ตัดเอาก็ได้อะผู้ใดเล่นเป็นก็สี่เก้า แต่ว่าส่วนมากมันสิเล่นได้บ่ล่ะรัฐบาลน่ะ
จ้ะอาตมา
เก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็
อาตมามัก
สี่เก้าเด้อจ้ะเด้อเลขหลวงพี่มีเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมา มามาเมื่อคืนนี่แหละมาฝัน
อืม
อาตมาฝันแล้วก็มันก็ได้หนึ่งเจ็ดเนาะ ก็ใกล้เคียงกันนะก็ซื้อไปซื้อดูสิ
เก้าเจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ยายเอาจากผู้มักแล้วก็สี่เก้านี่คือสิ สี่เก้านี่คือสิหาบ่ได้
อาตมามักถ้าเลขวิ่งอาตมามักเก้าเด้งวดนี้ เก้ากับศูนย์
เก้าสิมาติจ้า
อาตมามักเก้าไหมจ้ะ มักเก้า
อืมมักเก้า
แต่แต่ถ้าถ้าถ้าสองตัวเนี่ยถ้าให้ตัดสองตัวนี้อาตมามักเจ็ดศูนย์ มักเจ็ดศูนย์ก็สี่เก้า
อืม สี่เก้านี่มันดังคักโพดนี่
ที่อาตมามักคือ เจ็ดศูนย์สี่เก้า เจ็ดเก้า เลขเจ็ดเลขเจ็ดก็เลขหนึ่งตัวเดียวกันอาตมาก็เลยใส่เป็นหนึ่งเก้านะ
จ้า หนึ่งเก้านำโอ
แม่น้
ยอันหนึ่งเก้านี่ก็หายากอยู่จ้า หนูซื้อแล้วเด้เนาะพี่ เมียนนาง
หนึ่งเก้าอาตมาสั่งไว้ก่อน สั่งที่
ถามนี่จ้ะอัน ปู่พญานาคนี่ยามใดสิสิเริ่มหื้อหลังปีใหม่จ้ะหื้อจั่งใด
ก็ น่า ก็รอรอรองบน่ะเพราะว่างบมันหลายแหม
อ๋อ แม่นอยู่จ้ะ
สร้างกุฏิล้านสองพู้นน่ะล้านสองเกือบล้านสาม
แม่ จากที่สี่หมื่นแปดเออสี่สี่แสนแปดอ่ะ
แม่น
โอ้โห
มันสามองค์เด้
โอ้สิเฮ็ดสามองค์จ้ะ
สามองค์ จ้ะ แล้วก็
จักจักเศียรค่ะหลวงพี่
อยู่นี่ห้าเศียร
ห้าเศียร
ห้าเศียรนี่สี่แสนแปดแล้วทางเข้าสอง
อืม
สองสององค์ก็
สององค์
องค์ละสี่แสน
ม
มันก็เป็นี
อืม
ล้านล้านเกือบล้าน
โอ้งบคือว่า
ล้านสองล้านสาม
สาม
โอ้
สาธุเด้
โอ้
อสาบานาถึก
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลย
รางวัลที่หนึ่ง
เลย
ก็เลย
สิมาเหมาลำเฮ็ด
จ้ะ
รางวัลที่หนึ่งเลย
ให้เลย โน่นาง
ก็
ยกเอาใบลอตเตอรี่เรามาให้เด้แล้ว
ว่าอยู่เดี๋ยว
อืม
อืม
ถ้า ถ้าหาได้จักแสนกว่าๆนี่ก็จะให้เพิ่นมา
เริ่มเริ่มเฮ็ด
เริ่มเฮ็ดก่อนจั่งซี้นะก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่อันนี้ก็รองบก่อน
อ๋อค่ะ จ้ะ
แม่นค่ะถ้า
จ้ะ
เพราะว่ามันเงินเงินมันหลายแล้วจ้ะ
มันมี ถ้ามีรูปร่างมามีคนเห็นคนก็อยากร่วมอยากร่วมทำบุญนำ
แม่น จ้ะ ก็สิเฮ็ดฐานเฮ็ดหยังขึ้นไว้ให้ให้เป็นโครงขึ้นก่อน
อืมเฮ็ดทานเฮ็ดหยังขึ้น ค่ะ
เดี๋ยวในความตั้งใจมันก็ต้องมีมาเนาะมัน
จ้ะ
แม่น
แม่นจ้ะ
ต้องมีมาอยู่แล้วต้องได้เฮ็ดอยู่แล้ว
สาธุได้มาเฮ็ด
จ้ะ
จ้ะผู้จังใดก็ได้มาเฮ็ดอยู่แล้วล่ะ
อยู่แล้ว
แต่กำแพงนี่ก็ ก็
กำแพง
ก็เกือบจะแล้วแหละก็เหลืออยู่ชั้นเดียวชั้นเทิงชั้นล่างนี่ก็แล้วแล้ว
อืม ป๊าดเก่งคักเนาะ
ก็ เฮ็ดเอง
หลวงหลวงหลวงตาเมียหลวงตาพักก่อน
เออ พาพาหลวงตาเฮ็ดก็
แต่ตาเลี้ยงตาเลี้ยงตัวหลวงตาเนาะ
แม่นรู้ตนก็รู้ตนอยู่แต่มันก็ต้องต้องเฮ็ดน่ะจ้ะเพราะว่า
จ้ะ
ถ้า
บ่มีคน
เผื่อฝนตกมาพายุมามันก็สิไปเบิดอีกจั่งซี้น่ะ
ดินจะไปหมดแล้วกำแพงก็สิไปเบิด
แม่นจ้ะ แม่นแต่ตอนนี้ตอนนี้เบิดห่วงแล้ว
อืม
เบิดห่วงเพราะว่า ข้างล่างน่ะ กั้นไว้เบิดแล้วเฮ็ดเบิดแล้วก็จะเหลือเฉพาะข้างเทิงซื่อๆจั่งซี้นะ
อื ม
อืม
เหลือแต่เหลือแต่เฮ็ดตกแต่งซื่อๆจ้ะ
อืม
อืม
ก็เหลืออยู่ชั้นหนึ่งนั่นล่ะเพราะว่ากำแพงมันก็ เกือบสามเมตรเนาะ
ค่ะ
ก็ก็เฮ็ดเป็นสองชั้นจั่งซี้นะ
จ้ะ อ
ค่ะ
เฮ็ดเป็นสองชั้นชั้นแรกเฮ็ดเสร็จก็เทคานแต่คานนี่บ่ทันได้เท
ืม
ถ้าเทคานเสร็จก็เฮ็ดขึ้นมาอีกชั้นที่สองจั่งซี้นะจ้ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ยเนาะเนาะ
นั่นแหละ
อืมมื้อ
ก็
ใส่แรง
นี้ก็จะมาร่วมทำบุญกำแพง
บ่บ่เป็น
เออ
นำหลวงพี่น่ะ
หยังดอกก็คือค่อยๆเฮ็ดไปจั่งซี้นะ
จ้าค่อยๆเฮ็ดก็มีลูกศิษย์ลูกหามาเฮ็ดบุญร่วมสายบุญเฮ็ดนำอยู่ตลอดจ้าอ๋อจ้า
ค่อยๆเฮ็ดไปแสนกว่า จ้ะ จ้ะแม่ก็มาเรื่อยๆจ้ะ มาเรื่อยๆ
สิไปเอาเอากระสันเล่นกันมา
เลี้ยงไว้แล้วเด้เลี้ยงไว้แล้วเด้
ผู้ละอันกระสันมีเลขบ่นอปฏิทินนี่นอ
มีตัวแม่นบ่อาตมาก็บ่เคยเปิดเบิ่ง
ติพุ่นแล้ว เออ
เอาเอาเอาว่ะเอา
เออผู้ละอันละนาง
นี่เนาะก็ขอ อนุโมทนา ส่วนบุญกับกุศลกับญาติโยมสุผู้สุคนบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนสาวเทพารักษ์แล้วก็อีกหลายๆช่องเนาะที่อ่าเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของ YouTube แล้วก็ที่ติดตามอาตมามาโดยตลอดก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลในส่วนนี้จงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญอ่านึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังนึกคิดปรารถนาขอให้เจริญในหน้าที่การงานร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปสุผู้สุคนสา
สาธุสาธุสาธุ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ